สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปซอ guide ชั่วคราวนะครับ เพราะว่าด้วยเกียร์ผมยังต่ำ ผมยังเรียนรู้ตัวนี้ไม่พอนะครับ ยังไม่ได้ไปลงดันสูงๆ แต่ว่ามีคนขอให้ผมทำคลิปค่อนข้างเยอะนะฮะ คลิปเต็มน่าจะอีกประมาณ สองถึงสาม week นะครับ หรือไม่อาจจะเป็นเดือนหลังจากนี้นะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะมีประสบการณ์กับอีก build ก่อนนะครับ build ที่ผมได้ลองนะครับเป็นของสาย AGI ซึ่งอันนี้ง่ายมากนะฮะ ส่วนอีก build หนึ่งเนี่ยเล่นยากกว่าผมเลยยังต้องการประสบการณ์ตรงนั้น build skill ที่จะให้ไปนะครับก็จะเหมาะกับตอนพวกต้นเกมทั้งหลาย ซึ่งระหว่างที่พวก อี ยู กำลังเล่นจนถึง tier สามเนี่ยก็น่าจะประมาณ สองถึงสาม week ป่านนั้นก็น่าจะมี guide เต็มออกมาแล้วนะครับ เริ่มจาก skill ประจำตัวก่อนเลยนะ คือถ้าเก็บเกรดเต็มเนี่ยกด Z แล้ว มันจะเป็นอีกโหมดนะครับ คือ skill จะไล่เร็วเนี่ยครับ แล้วก็แรงขึ้น แค่นั้นแหละครับคือกดแล้วยิงแรงแค่นั้นเอง ส่วนอีกอันครับคือกด X แล้ว warp ครับ แค่นี้ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยตอนช่วงแรกๆจะใช้แค่การ warp ไป warp มาอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นการวิ่ง quest อะไรซะส่วนใหญ่ skill ulti นะครับให้ใช้แค่อันนี้นะครับ เพราะว่าไอ้อีกอันที่มันเป็นเรียกอุกกาบาตลงเนี่ยคือมันไม่โดนมอนอะไม่ต้องใช้ใช้แค่อันนี้พอนะฮะ Chaos Build นะครับหรือ Build เคลียร์มอนครับหลักๆก็จะเป็นตัว W นะฮะ ที่มันจะรวบมอนแล้วก็ตัว S นะจะเป็น damage รอบตัว ตัว R ครับก็เป็นวงใหญ่ๆ ตัว E นี่ก็ ไว้เคลียร์มอนก็คือทุก skill เนี่ยไว้เคลียร์มอน แต่ว่ารวบมาแล้วก็ ใช้เคลียร์มอนครับ build skill อยู่ที่หน้าจอนี้นะครับ สำหรับ build ตีบอสนะครับ แนะนำว่าให้ใช้เป็น Reflux ไปก่อนนะครับ จนกว่าจะเป็น tier สามนะฮะเพราะว่ามันต้องใช้การเก็บเกรดสายสเปคตอนช่วงแรกถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนประดับเนี่ยคือมันจะไม่เก่งไปหาสมุดมาใส่ให้มันเต็มๆไปก่อนนะครับคือเลเวลหนึ่งเลเวลสองอะไรก็ได้นะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเป็น tier สามค่อยมาตัดสินใจอีกทีว่าจะเป็นสายไหน สาย Reflux นะครับก็คือจะทำให้ cooldown ลดลงแล้วก็ skill เนี่ยแรงขึ้น แต่ว่าจะใช้ตัว Z ไม่ได้นะครับ ก็คือเหมาะกับตอนช่วงแรก ๆ มากอยู่แล้วตอน Reflux นะครับ อธิบายแบบง่ายก็คือตัว Q เนี่ยมี debuff นะครับ แล้วส่วน skill ที่เหลือเนี่ยเป็น damage หมดเลย ก็คือแค่นั้นเลยนะครับ skill W เนี่ยเป็นเคาน์เตอร์ ส่วน สอง skill ที่เหลือเนี่ย ถ้าเล่นเป็นสายแบบไม่ไล่นะครับ ก็จะเนี่ยครับ skill Gravity นะฮะกับ skill Ice Arrow ส่วนถ้าอยากไล่นะครับ ก็จะเป็น Fireball กับ เป็น Comet นะครับ หรือว่าจะครึ่งๆก็ได้ที่ผมใช้ส่วนตัวเนี่ยจะเป็นอันนี้นะ เพราะว่ามีไล่อันนึงมันจะได้มีอะไรทำบ้าง วิธีเล่นก็คือสาด skill เลยครับทำ debuff แล้วก็ คือกดกด skill ไปแค่นั้นเลยเห็นอะไร cooldown ก็กดกดไป มีแค่นั้นครับ มันไม่มีอะไร ไม่มี combo ไม่มีเก็บเกจไม่มีอะไรเลย แค่นั้นจริงๆ คือผมอธิบายแค่นี้ เพราะว่ามันมีแค่นี้ ทวนอีกครั้งครับก็คือ Q debuff มอนแล้วก็อยากกดอะไรกดเลยครับ ง่ายๆสำหรับซอรีฟักนี่ผมพูดได้เลยว่าเป็นสายที่เล่นง่ายที่สุดในเกมนะ เพราะว่าผมลองลง Guardian Raid สองตัวแล้วผมก็รู้สึกว่ามันไม่แทบไม่มีอะไรให้ผมเรียนรู้แล้วอะเพราะว่ามันก็มีแค่นี้จริงๆ คือ debuff แล้วก็ skill ที่เหลือเป็น damage จบ ก็จบสั้นๆกับคลิปนี้นะ ก็หวังว่าจะทำให้หายคนหลายสงสัยในวิธีการเล่นต่อเบื้องต้นนะครับเจอกันใหม่คลิปเต็มครับ สวัสดีครับ